วัสดีครับ วันนี้เราก็ซื้อท่อไอเสียโซนิกมานะฮะเราก็ มาทำการให้ข้อมูลนะฮะ อันนี้ส่วนที่เราซื้อมาก็จะเป็นอันนี้นะฮะ เขาเขียนไว้ว่าเป็นสแตนเลสนะฮะเราก็จะ มาดูว่า อันนี้ในราคาอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะฮะสามร้อยห้าสิบกว่าบาทนะฮะ อันนี้ปากท่อนะฮะปากท่อนี้ผมก็ พอดีมีผมใช้ <coughs> หินเจียอมยิ้มเจียให้มันเรียบเนียนหน่อยนะฮะ ตอนแรกจะมีรอยออกนูนๆอยู่นิดหน่อย นะแต่ก็ไม่เยอะมากนะฮะ ตัวท่อก็ ลักษณะนี้นะ อันนี้เป็นแท่งแม่เหล็กนะฮะ เราลองดูดดูนะฮะก็ ติดอยู่นะฮะแม่เหล็กดูดติดอยู่นะฮะ อาจจะเป็นสแตนเลสที่ผสม มีส่วนผสมของเหล็กก็ได้นะครับอันนี้นะเราต้อง ลองใช้ดูก่อนเหมือนกันนะฮะว่าจะเป็นลักษณะไหนนะฮะ แต่ในราคาสามร้อยบาทก็ถือว่า ดีอยู่ฮะบางทีซื้อคอท่อก็ ราคาก็ใกล้ๆเคียงเหมือนกันนะคอท่อมาทำนะฮะ ส่วนอันเนี้ยที่รถเนี่ยเป็นท่อท่อท่อสแตนเลสเหมือนกันนะฮะ สังเกตแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะฮะ นะฮะ แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะฮะ แต่อันนี้เขาจะเป็นลักษณะมีสปริงด้วยนะฮะ มีสปริงดึงไอ้ตัวนี้อันนี้เป็นเหล็กนะฮะ นะฮะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นสแตนเลส ยาวที่เปลี่ยนเพราะว่าบุบฮะ ข้างใต้นี่กระแทก กับ พื้นถนนบ้างอะไรบ้างก็ บุบนะฮะเราก็ซื้อมาลองว่าจะลองเปลี่ยนอันนี้ดูนะฮะ อันนี้เราก็จะมีประเก็นมาอีกหนึ่งอันนะฮะประเก็นถ้อยเสียอันนี้ซื้อมานะฮะสิบบาทนะฮะสิบห้าบาท นะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็ จะลองทำการเปลี่ยนดูผมอาจจะต้องมีการทำสะอาดตัวท่อไอเสียด้วยอะไรด้วยก็เลยจะช้าหน่อยนะฮะก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยทำอีกหนึ่งคลิปลงนะฮะถ้าเปลี่ยนแล้วทำการทดสอบอะไรเงี้ยนะฮะ ทรงท่อนี้เขาก็จะปลายเขาจะอ่าอ่าไม่ค่อยโด่งมากนะฮะ สังเกตนะฮะปลายเขาจะไม่ไม่ตั้งขึ้นไปมาก แต่รู้สึกว่าอันนี้ใส่เสร็จแล้วปลายเขาจะมองโด่งขึ้นไปหน่อยนะปลายท่อเสียนะฮะ นะครับก็อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ทำการเปลี่ยนดูนะฮะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ